สวัสดีครับ อยู่กับผมแชมป์ธนพลนะครับ ขอต้อนรับน้องๆ และเพื่อนๆ ทุกคนครับ เข้าสู่บทเพลงรักแห่งแผ่นดินทีวี แต่การประกวดของเรานะครับคุณผู้ชมครับ เดินทางเข้ามาสู่ปีที่ 10 แล้วนะครับ เพื่อชิงถ้วยรางวัลพระราชทานครับ จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะครับ และมีเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 800,000 บาทครับ และสำหรับการประกวดนะครับบทเพลงรักแห่งแผ่นดินเมื่อปีที่ 9 นะครับรางวัลชนะเลิศเนี่ยได้แก่วงนัทชัยทัศน์จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับได้แก่วง BK Band แดนสนธยาจากโรงเรียนบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬครับ และรองชนะเลิศอันดับ 2 ครับได้แก่วง RO Men จากโรงเรียนวัดราชโอรสนั่นเองครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าบทเพลงรักแห่งแผ่นดินเมื่อปีที่แล้วมีความสนุกและเข้มข้นขนาดไหนเราไปชมไฮไลท์กันครับ
มาดูสิพี่พันก็มาตอนนี้แต่ถ้าให้ดีพี่เอ๊ะมาด้วย มากินตาแกงไปบาถึงมันจะแพ้แต่มันก็ร้อย
Now let me say just something to begin to shake the trouble and the cares of the day away. Bang bang into the room, I know you want bang bang all over you. To have what a minute, let me take you down.
สนุกสุขใจนักหนา เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยลา
เลือกที่ตายสมชาติชายเชื้อชาติชาญบนเขาและลำธารดังสุสานโลกผี
I say goodbye. Baby, get away, get away down.
ทุกโรงเรียนเก่งหมดเลย แต่ว่าแต่ละโรงเรียนก็จะมีเอกลักษณ์ความแตกต่างของแต่ละโรงเรียนไม่เหมือนกัน
เขามีการเล่นดนตรีที่แบบซับซ้อนมากแล้วก็เราฟังแล้วแบบเฮ้ยแบบวงเนี้ยแบบ
ปังอยู่
กดดันมาก ๆ เพราะว่าแบบปีที่แล้วทำดีแล้วปีนี้แบบต้องทำให้แบบตัวเองดีกว่าเดิมพัฒนามากกว่าเดิม
ปีนี้นะครับคิดว่าถ้าจะเอาอะไรไปสู้ใช่ไหม ก็คงจะเป็นทีมเวิร์กเหมือนเดิมแหละครับ แต่ว่าคราวนี้น่าจะแน่นขึ้นกว่าเดิม
ต้องทำยังไงก็ได้ให้เราแบบรักษาแชมป์เอาไว้ให้ได้
ก็ฝากบอกวงอื่นนะคะว่าแบบพวกเรามาแรงมากค่ะแต่ว่าคิว
สบายสบาย
ก็รอบถัดไปนี้มันจะยากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องสู้ๆนะครับ
ส่วนวิธีการคัดเลือกนะครับคุณผู้ชมครับเราได้คัดเลือกคลิปวิดีโอนะครับจากที่น้องๆส่งกันเข้ามาทั่วประเทศเลยครับให้เหลือภูมิภาคละ 15 วงนะครับแล้วเราก็คัดจากภูมิภาคละ 15 วง ให้เหลือแค่ 2 วงเท่านั้นนะครับเพื่อเข้ามาแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับและตอนนี้นะครับด้านหลังของแชมป์นะครับกรรมการเนี่ยกำลังทำการคัดเลือกนะครับนี่ฮะดูฮะแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหขมักเขม้นเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้แอบได้ยินมาว่าครับกรรมการบอกว่าแต่ละวงที่เขาส่งคลิปวิดีโอกันเข้ามาเนี่ยมีความสามารถที่เก่งมากๆเลยทีเดียว เอาเป็นว่าหลังจากที่คณะกรรมการเนี่ยคัดเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาไปพูดคุยกันครับว่าน้องๆปีนี้เนี่ยเขาเก่งขนาดไหน
ว่านี้มันเป็น performer เลยอ่ะ
ใช่ แต่อย่างหนึ่งที่ผมให้ผมว่า ทุกคนมีอายุการฝึกที่แบบใช้ passion นะคือเขาเรียกอะไรตั้งใจมากกว่าต่อหลายๆวงที่ดูหลวมกว่านี้
แล้วที่สำคัญคือทั้งมือเบสทั้งมือกีตาร์โซโล่เป็นผู้หญิง เท่ตรงเนี้ย
นักร้องก็เหมือนกันนักร้องก็ฉุดให้วงออกมาโดดเด่นได้
ถึงกระนั้นก็ทุกคนทำเป็นนะใคร
เกือบจะทุกวงมีนักร้องมากกว่าหนึ่งก็ต้องไปทำให้กรรมการเขาเข้าใจว่าทำไมวงนี้ถึงยังต้องมีนักร้องหลายคน เฮ้ยนี่ดีเลยนะเนี่ย
ใช้ได้นะ
ทำไมเขาคิดได้ไงอ่ะลายเยอะขนาดนี้นักดนตรีเยอะขนาดนี้นักร้องก็หลายคนอะไรเงี้ยผมเลยมีความรู้สึกว่า standard ดนตรีของบ้านเรามันกำลังสูงขึ้นสูงขึ้นทุกปีอะครับ
วงดนตรีเนี่ยคือจะช่วยผลักดันให้นักร้อง เชิดหน้าชูตานะครับและนักร้องก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้วงก้าวต่อไปได้นะครับ วงที่ชนะเลิศอาจจะไม่ใช่นักร้องที่เก่งที่สุด แต่ว่ากรรมการทุกท่านก็จะดูภาพรวมทั้งนักร้องนักดนตรีการ arrange การเล่นเป็น band การสามัคคีในวง
เนื่องจากว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ 10 นะครับ ก็ถ้วยรางวัลที่เป็นถ้วยพระราชทานเนี่ยจากที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเป็นถ้วยเวียนนะครับแต่ปีนี้จะเป็นปีพิเศษก็คือว่าสำหรับอันดับ 1 2 3 เราจะให้ถ้วยไปเลย อยากให้ทุกคนสนุกกับดนตรีแล้วก็ทำต่อไปนะครับ
รายการเนี้มันเป็นรายการที่หลากหลายและทั่วประเทศจริงๆเกือบทุกจังหวัดจริง ๆ
ยิ่งนับวันเราจัดไปเรื่อยๆเนี่ยคุณภาพของคนประกวดเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับ
และตอนนี้ครับเราก็กำลังจะประกาศแล้วนะครับว่าวงไหนเข้ารอบบ้าง ตื่นเต้นแทนน้องๆจริงๆนะครับและฉันก็เชื่อว่าน้องๆเนี่ยก็คงจะตื่นเต้นเช่นกันถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มต้นกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ หรือภาคอีสานนั่นเองครับ กับวงแรก PY Combo Band โรงเรียนปิยมหาราชาลัย อุดรพิทยานุกูล จากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล BK Band แดนสนธยา โรงเรียนบึงกาฬ CBS Band โรงเรียนชนบทศึกษา Little Wings จากโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย Big Sub Band โรงเรียนซับใหญ่วิทยาคม ตีสโรงเรียนโพนสวรรค์ลาดพัฒนา TUP 101 Band โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ101 E Minor โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย เพาะชำแบนโรงเรียนเทศบาล 4 เพาะชำ วงมันตา โรงเรียนบ้านกรวดวิทยาคารแพลตตินัมโรงเรียนวาปีปทุม มัจฉา โรงเรียนละหารทรายรัชดาภิเษก UBR Band โรงเรียนอุบลรัฐพิทยาคม และวงสุดท้ายจากภาคอีสานครับ ตะโพนไทย โรงเรียนโนนคอวิทยา มาต่อกับวงดนตรีจากภาคใต้ของเรา โรงเรียนแรก No Entry โรงเรียนขจรเกียรติศึกษา YB Band โรงเรียนโยธินบำรุง JVS Band โรงเรียนแจ้งวิทยา The Humble โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา HT Combo Band โรงเรียนหานเทารังสีประชาสรรค์ร่มราชพฤกษ์โรงเรียนเดามินทราชูทิศทักษิณ YRS Band โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ Friday โรงเรียนสุราษฎร์ธานี 2 หางนกยูงโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพร หลานย่าชื่น โรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพรเช่นกันครับ Big A โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ภูเก็ต SK Band โรงเรียนสุไหงโกลก Shuffle U วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุง Dreamfield โรงเรียนสุราษฎร์ธานี และวงสุดท้ายครับ วงนี้ไม่มาไม่ได้
ถึงกระนั้นก็ทุกคน
วงดนตรีโรงเรียนเทศบาล 5 วัดหัวป้อมนอก โรงเรียนเทศบาล 5 วัดหัวป้อมนอก อีสานไปแล้ว ภาคใต้ไปแล้ว มาดูภาคเหนือกันครับ วงแรก Grow Up โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ Exclusive โรงเรียนวารีเชียงใหม่ River โรงเรียนวารีเชียงใหม่ กาวินแบนโรงเรียนกาวินละวิทยาลัย วิวาเช่ โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัย The Picnic Band โรงเรียนวชิราลัย SWK Band โรงเรียนสันป่าตองวิทยาคม พาสเทล โรงเรียนพิริยาลัย มาเดแวร์แบนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอน The Remember โรงเรียนภูซางวิทยาคม ลูกพระศิลา โรงเรียนทุ่งเสลี่ยมชนูปถัมภ์ไดมอนด์โรงเรียนเพชรศึกษา ช่อชมพู โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคเหนือ The Baby โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร และวงสุดท้ายที่จะเป็นตัวแทนภาคเหนือครับ จากโรงเรียน
เรามาช่วยกัน
วังแขมวิทยาคม และมุนแบน
แรงดันของสิ่งที่เลวร้าย
มาภาคกลางกันต่อเลยนะครับ การกล้วย โรงเรียนทีปังกรวิทยาพัฒน์มัธยมวัดหัตถสารเกษตรในพระราชูปถัมภ์มัสตาร์ด โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ BWR2 Band โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์2 PD Band โรงเรียนวัดป่าประดูหนุมาน โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย พัชจุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี RN Band โรงเรียนราชินีบุรณะ ดาวลุ่งมวกเหล็ก โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา PSC Band โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย ช่อพิกุล โรงเรียนบางบ่อวิทยาคม แพนทาโทนิก โรงเรียนสตรีสมุทรปราการ WS Band โรงเรียนวินิตศึกษาในพระราชูปถัมภ์วันลามอ โรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี PK Band โรงเรียนปากเกร็ด และวงสุดท้าย
บอกว่าฉันเสียใจได้ยิน
ST Band โรงเรียนวัดทรงธรรม ผ่านไปแล้วทั้ง 4 ภาคนะครับ คราวนี้มาดูน้องๆจากวงในกรุงเทพมหานครกันบ้าง ว่ามีวงไหนเข้ารอบกันบ้างครับ PSM 03โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม นัทชัยทัศน์โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา DSRU Band โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงฝ่ายมัธยม PSM 02โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายมัธยม Addict โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบอน NMK Super Band Volume 2 โรงเรียนนวมินทราชูทิศกรุงเทพมหานคร Double Mile โรงเรียนเทพลีลา The 1852 โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย พลาม โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนี2 ซักเกชั่น โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี SKT Band โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยธนบุรี Tears โรงเรียนสตรีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ PT Band โรงเรียนวัดประดู่ในทรงธรรม เหลือเพียงแค่ 2 วงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเข้ารอบเป็นตัวแทนของกรุงเทพมหานคร
เรามารู้จักกันเอาไหม
วิวิสแบนโรงเรียนนวมินทราชินูทิศเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า และพร้อมกันหรือยังครับ ที่จะทราบว่าวงสุดท้ายจะเป็นโรงเรียนใด และคงเป็นโรงเรียนอื่นใดไปไม่ได้ครับ นอกจากโรงเรียนนี้ โรงเรียนวัดราชโอรสวง RO Mens
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับวงที่ผ่านเข้ารอบด้วยนะครับ แต่ว่าสำหรับวงไหนที่ไม่ผ่านเข้ารอบไม่เป็นไรนะครับ แชมป์ขอเป็นกำลังใจให้ปีหน้ายังมีสู้ๆแล้วกันนะครับ EP หน้าครับคุณผู้ชมครับ บทเพลงรักแห่งแผ่นดินทีวีเนี่ยจะพาไปที่ขอนแก่นกันครับ ไปดูกันดีกว่าครับว่าน้องๆเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง แล้วการประกวดจะดุเด็ดเผ็ดมันขนาดไหน ที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมครับกดไลค์ด้วยนะฮะใน Facebook ครับแล้วก็ทาง YouTube บทเพลงรักแห่งแผ่นดิน วันนี้แชมป์ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ